เรื่องราวนี้ค่ะหลังจากที่พิธีกรดังอย่างคุณวู้ดดี้นะคะออกมาโพสต์กลางโซเชียลค่ะเป็นภาพข้อความบอกว่าอยากรณรงค์ให้คนเลิกพูดว่าอย่าคิดมากคือบางทีเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพราะว่ามันโชว์ให้เห็นถึงความไม่เข้าใจแล้วทำให้คนฟังเนี่ยอยากตะโกนพูดว่ามึงลองมาเป็นกูก่อน พร้อมกับมีการเขียนแคปชั่นเหมือนกันนะคะบอกว่าขอให้เป็นผู้ฟังที่มีความ empathy ก็พอท่ามกลางคนที่เห็นโพสต์ดังกล่าวค่ะเขาก็เข้ามากดไลค์เป็นแสนๆรวมถึงบางคนเนี่ยช่วยกันแชร์ออกไปนะคะตอนนี้เนี่ย 20,000 ครั้งแล้วแล้วก็คอมเมนต์กว่า 7,000 คอมเมนต์แล้วนะคะมันก็เลยกลายเป็นดราม่าที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากค่ะทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็คนที่ไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะคนที่ไม่เห็นด้วยนี่แหละค่ะคอมเมนต์เนี่ยเดือดเลยนะคะแถมไม่พอมีคนกดไลค์ในความเห็นกันเป็นจำนวนมากบางคนเนี่ยก็เข้ามาถกกันบอกว่าเอาจริงๆขอรณรงค์ว่าอย่าไปคุยกับคนอื่นตั้งแต่แรกครับเพราะว่าอยากจะให้เก็บไว้คนเดียวนั่นแหละหรือมีอีกทางนึงก็คือไม่ก็ไปพบจิตแพทย์ไปเลยเพราะเพื่อนเนี่ยบางทีอยากจะตะโกนกลับมาเหมือนกันว่ากูไม่ได้อยากรู้เรื่องของมึงรำคาญคนอะไรเอาใจยากชิปอะไรประมาณนี้นะคะปลอทุกคนมีปัญหาของตัวเองกันหมดแหละคนที่ฟังเราอยู่เนี่ยก็อาจจะมีปัญหาของเขาเหมือนกันเพียงแต่ว่าคนเราเนี่ยชอบมองปัญหาของตัวเองเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเท่านั้นเองดังนั้นต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างแก้เองเถอะไม่ต้องไปหวังให้ใครต้องมาพูดอะไรกับเราแล้วต้องเข้าใจว่าเขาก็คนธรรมดาไม่ใช่จิตแพทย์อะถ้าอยากได้คำตอบดีๆทุกรายละเอียดเลยก็ shortcut ไปหาจิตแพทย์เลยดีกว่าลากคนอื่นมารับรู้ปัญหาของตัวเองเอาปัญหาไปโยนใส่สมองคนอื่นอะแล้วก็ไปตาหน้าว่าเขาผิดอย่างนั้นเขาพูดไม่ถูกใจอย่างนั้นอย่างนี้มันเหมือนเป็นการขอให้คนอื่น empathy โดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ empathy เนี่ยคือการที่เข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นนะคะเขาก็เลยออกมาพูดแบบนี้บ้างก็บอกว่าอย่าคิดมากนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาของเขาที่จะมานั่งหาคำพูดที่ถูกใจเราเพื่อมาปลอบใจเราปัญหาของเราเนี่ยมีหน้าที่ที่เราเองจะต้องแก้คนอื่นจะพูดยังไงมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเขาอาจจะแค่พูดตามมารยาทให้มันจบๆไปซึ่งมันก็ไม่ผิดอะไรคิดมากจังเฮ้ยอย่าไปคิดมากนะคำพูดแบบเนี้ยคือบางทีมันเป็นแค่การปลอบใจซึ่งเขาไม่รู้จะทำยังไงหรือว่า เป็นการระบายปัญหาให้คนอื่นฟังแล้วแล้วต้องคาดหวังกับคำพูดปลอบใจของคนอื่นฟังด้วยเหรอเนี่ยเอาซะไม่กล้าไปนั่งฟังใครระบายเลยนะคะเพราะว่าบางทีเราพูดไปเพราะว่าเราไม่รู้จะใช้คำพูดไหนดีอ่ะบางทีมันเหมือนเป็นแค่คำพูดตามมารยาทนะหรือว่าบางทีอ่ะเราคิดเยอะมากเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าคนที่มานั่งฟังเราระบายเนี่ยเขามานั่งเป็นเพื่อนเงียบๆแล้วก็แค่รับฟังก็ดีมากแล้วนะครับค่อนข้างที่จะแปลกใจกับโพสต์นี้เหมือนกันอันนี้เป็นส่วนของคนที่ไม่เห็นด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ค่ะไอ้คำประโยคเดียวสั้นๆคำเดียวสั้นๆบอกว่าเฮ้ยอย่าคิดมากเนี่ยมันกลายเป็นว่าหลายๆคนเข้ามาถกกันสนั่นเลยนะคะถึงเรื่องราวเหล่านี้เอาเป็นว่าลองพิจารณาดูแล้วกันค่ะว่าเวลามีใครมาปรึกษาเราเฮ้ยอย่าคิดมากนะเป็นเราอะเราจะฟังแล้วเราจะรู้สึกยังไงก็คุณผู้ชมลองพิจารณาเอาดูนะคะ